เข้าระยะเวลาหนึ่งเดือนครับ จากงวดที่แล้วตั้งแต่วันที่ห้าธันวาเนาะที่เพิ่นลง เฮ็ดนะครับนี่ อันนี้พื้นที่นาของผมเองครับ เพิ่นก็หว่านห่างๆแล้วครับปีนี้เพิ่นบ่หว่านที่เพราะว่าหยังติน้ำมันบ่ฮอดครับตรงนี้ นี่ ถ้า ก็ถ่ายลงไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าก็เขียวแล้วครับ ได้ประมาณ หลายเส้นละ ประมาณเกือบสิบเส้นแล้วครับพี่น้อง เป็นบวันที ครบรอบหนึ่งเดือนเนาะ นี่มองที่ แตะกอนที่ว่าน้ำน้ำมันท่วมขังครับเพราะว่าแตะกอนนี่เป็น เป็นหนองเนาะ ก็เลยถม ถมเฮ็ดเป็นให้นาครับ นี่ แต่ว่าบริเวณ แถวแถวนี้ละสิได้เข้าหลายพี่น้องแต่ว่าบางพื้นที่นี่ อ่ามันบ่ขึ้นเนาะ กะเพิ่นกะสิสามละตินี่ ตรงนี้สิได้น้ำหลายตรงข้างบนเทิงๆนั่น น้ำบ่มีพี่น้องแต่ว่าตรงนี้เขาเพิ่นสิยืดตามน้ำอยู่ดอกครับ สิยืดไปเรื่อยๆ ได้เวลาหนึ่งเดือนแล้ว ก็สิ อีกเดือนที่สองก็สิมาเบิ่งติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อันนี้น้ำนะครับ น้ำที่ เขาเจ้าดูดขึ้น สูบขึ้นมาใส่นาปังครับ อันนี้ก็สิเป็นจั่งซี้ละ สูบใส่เลยนะให้ขังไว้จั่งซี้เลย ให้ขังไว้จั่งซี้เลย เออ แต่เหลียวเบิ่งก็เขียว เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิใส่ปุ๋ยแล้วครับประมาณเดือนกว่าๆ ใส่ปุ๋ยอ้อย อ้อยให้งามขึ้นนี่ บริเวณแถวๆน้ำหลายๆนี่คือเป็นหนองเนาะเพิ่นหว่านเข้าบ่ได้ ก็เสียพื้นที่หลายเติบอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าแต่ก่อนนี่มันเป็นหนองเนาะ เฮาก็อยากเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ เฮ็ดบริเวณให้มันกว้างขึ้นก็จำเป็นแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาหลาย เดือนอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งตรงพี่ครับพี่น้องตรงหน้าสุด อ่า คันแท้ก็เริ่ม เตี้ยเริ่ม เขินไปแล้วครับพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นใส่ปุ๋ยก็สิงามแล้วครับ อีกประมาณ เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆก็เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงติดตามนะครับ ข้าวนาปังนี่ ถ้าเข้าระยะเวลาคือ ประมาณสามเดือน อ่าสี่เดือนได้เกี่ยวครับพี่น้อง เดือนที่สี่สิได้เกี่ยว ประมาณ เฮาเฮ็ด ธันวาเนาะก็สิประมาณพฤศ ไอ้ พุ่นละ เมษานะครับ ประมาณก่อนเมษาอยู่ ประมาณ ประมาณก่อนก่อนก่อนสงกรานต์นะครับ อืม เพราะว่าแถวนั้นช่วงนั้นที่ มีพายุเข้ามาอีกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้หนาวแน่นะ ข้าว กะสิล่างๆแน่ครับ สิบ่ได้เต็มที่นี่ มองพื้นที่งามก็งาม ฝั่งนี้มันดินเสมอครับ ดินเสมอก็เลยได้ น้ำได้ไอ้นั่นในจักหน่อย ทางทั้งผุนแล้ว ทั้งหนึ่ง บ่ถืกน้ำทั้งหนึ่ง น้ำท่วม ได้เข้าบ่ซ้ำกัน แต่ว่าเฮ็ดนาเป็นไร่เดียว ตามที่จริงแล้วอยากได้สอง สามไร่พู้นแหล้วน้ำมันจั่งสิถึงกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งฮอดคูสาทั้งเทิง ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ยามมื้อแลง ย่างมาเบิ่งไร่เบิ่งนาไปซะละ นี่จั่งสิน้ำบ่ น้ำบ่ฮ้อนบ่ถึงแต่ว่ามันก็ซึมอยู่ครับ แต่ว่าจักหน่อยเพิ่นก็สิสูบให้มันทั่วล่ะ อ่ะ นี่ บริเวณเทิงๆตรงนี้ นี่ แต่ว่าตีแต่ว่าเป็นดินทรายแหน่จักหน่อยคันบ่เป็นดินทรายนี่ แย่เลยเนี่ยครับนี่แต่กี้เฮ็ดบ่ได้เดะนี่ตรงนี้ เพราะว่าหยังติมันเป็นเนินครับ เป็นเนินเป็นโนน คือเกียดินเกียดินฝั่งนี่แหละแล้วก็ลงไปโน่น โน่น ไปทางหนองแต่ว่า ถมบ่ฮอด อ่าด้วยสายตาด้วย อ่าการวัดเนาะได้ใส่สายตาก็เลย ดินก็เลยบ่เท่ากันแหน่จักหน่อยพี่น้อง คันสิใส่ ตลับเมตรอิหยังวัดก็สิเท่ากันอยู่ดอกแต่ว่านี่พูดถึงอีกจักหน่อยน้ำฝั่งพุ่นท่วมแม่นบ่ ท่วมแล้วต้นข้าวมันสูงขึ้นเพิ่นก็สิไหลน้ำมาฝั่งทางพี้ล่ะครับ นี่แถวนี้ก็เป็นน้ำซึมอยู่ครับ คิดว่าก็สิพอได้อยู่ดอกที่ปีนี้ เนาะ ตะเว็นตกดินแล้วพี่น้อง ยามมื้อแลงอันนี้เถียงนา อัน พ่อใหญ่เลี่ยนครับตาเลี่ยนนะครับ อยู่ข้างกันนะครับ ตะวันคำค่อยก็ โบกมือบ๊ายบายแล้วพี่น้องเด้อ ครับคลิปนี้ก็ ครูไทบ้านนอกนะครับพาเลาะ ไฮ่เลาะนานะครับรอเบิ่งหน้าปังนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่แบบให้เป็นกำลังใจกับครูไทบ้านนอกนะครับนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม